สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสต้อนรับนะคะ น้องๆจากกลุ่มบ้านเรียน นกฮูกร่าเริงนะคะ ซึ่งวันนี้น้องๆนะคะจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องดินนะคะ ว่าดินที่ใช้เพาะปลูกนะคะ ดินปลูกต้นไม้แล้วก็วิธีการปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะ เราจะทำกันอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องก็จะมาทำกิจกรรมในบริเวณสวนอิงสายชนนะคะ ซึ่งก็จะมีความร่มรื่นและก็เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ กิจกรรมจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ขอเชิญติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำนะคะ แม่เข็มกับพ่อเม้งนะคะ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เดินทางกันมา พร้อมกับคุณลูกๆนะคะ ก็มารวมตัวกันก่อนในช่วงเช้าเพื่อจะเตรียมเข้ากิจกรรมนะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนของบ้านเรียนนะคะต่างๆตามแนวทางของการทำโฮมสกูลนะคะ ซึ่งเป็นทางเลือกทางการศึกษาที่น่าสนใจทีเดียวเลยล่ะค่ะ มากันพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
สวัสดีจากบ้านนกฮูกอิงไม้ถึงบ้านนกฮูกร่าเริง เมื่อนกฮูกกับนกฮูกมาเจอกันเราก็บันเทิงเนาะเด็กๆเนาะโอเค วันนี้แนะนำตัวก่อน วิทยากรชื่อป้าจันนะคะ ป้าจันจะเป็นผู้นำพาทุกคนเข้าสู่ ทัวร์ฮัลโลโหหันษาของเรา เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคเอาอีกที่เด็กๆพร้อมไหม
พร้อม
โอเคอย่างนี้สู้ขาดใจเลยอ้าวไปกันเลยมาแล้ว
เอามา
เอามาลูกมา เอาลูกเป็ดเดินช้าๆลูกเป็ดช้าๆรอลูกเป็ดตัวหลังด้วย เพราะว่าเดี๋ยว ใช่มันอดทนมากเลยลูกมันเหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศมีแสงหรือไม่มีแสงอยู่ได้หมดเลยเนาะ มันคือน้ำเต้า ใช่น้ำเต้าไปทำแกงเลียงไปทำแกงส้ม ม่างบาหลี เดี๋ยวจะออกดอกสีม่วงย้อยเลยนะคะถึงฤดูเขาจะออกย้อย อ่ะเด็กๆมาเลื่อนมาข้างหน้าถึงตรงนี้ลูกเลื่อนมาข้างหน้าถึงตรงนี้หน้าแววตาเริ่มจะงงๆเอ๊ะ ป้าจันเอาอะไรมาเต็มบนโต๊ะเลย ทรายดินทรายก็ทรายที่เรากองเล่นกันนี่แหละ มีแร่ธาตุอาหารไหม มี แต่น้อย มีแต่น้อยนะลูกดินที่สองอะไรดินร่วน นี่คือดินร่วน
เอาน้ำมาหน่อย
ดินร่วนแตกต่างจากดินทรายอย่างไรทั้งที่มวลมันน้อยเหมือนกันเนาะ ดินร่วนมีความโปร่งแต่อุ้มน้ำนะคะ ดินที่สามของเราเป็นดินอะไรนู่นเด็กๆหันไปดูในนา หลายคนเข้าใจว่าดินเหนียวไม่มีประโยชน์
แต่มีประโยชน์
ดินเหนียวไม่มีธาตุอาหาร แต่อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
มันหมอ
ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเราตั้งแต่ไหนลูกเจ้าพระยาเริ่มนับตั้งแต่ไหน เริ่มนับตั้งแต่ไหนมีใครรู้บ้าง เริ่มนับตั้งแต่นครสวรรค์ ก่อนหน้านครสวรรค์ขึ้นไปเป็นอะไรลูกเป็นปิงวังยมน่านเนาะมารวมกันที่นครสวรรค์ถึงเรียกว่าเจ้าพระยา ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นต้นมาเนี่ยดินเราเป็นแบบนี้หมดเลย คือเป็น ดินเหนียวปนดินร่วน เราถึงเป็นแถบที่ปลูกข้าวได้ดีที่สุดเลย หรือว่าน้ำก็พัดพาตะกอนของปุ๋ยตะกอนของสิ่งมีประโยชน์มากับน้ำแล้วมาตกที่ไหนมาตกที่ราบลุ่มอยุธยา ดินของอยุธยาส่วนใหญ่นะลูกจะเป็น ดินเหนียวปนดินร่วน วันนี้ เราปลูกผักสลัดกัน
เย้
พีทมอสผสมจากสองคำ คำว่าพีทกับคำว่ามอส พีทที่หมายถึงซากพืชซากสัตว์ ที่สะสมกันเกิน 2,000 ปีพระเจ้าช่วยสิ่งนี้ ที่ทุกท่านกำลังจะได้จับ อายุ 2,000 ปีเป็นอย่างช่วยกันโรย
เลย
วิธีโรยแบบนี้ลูก วิธีโรยแบบนี้ลูก ปึ๊บลงไป แล้วปาด
แบบนี้เหรอ
ให้เต็ม3 อันเลย เอามาตรงนี้สักหน่อยนึงไหมลูก
มันยืนมันไม่ถึง
เอายกมาดิเอาเราทำไงอ่ะ เอาทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีม พอคนปั๊มเหนื่อยเปลี่ยนอีกคนนึงเข้า
ทั่วๆลูกทั่ว
โอ้ เนมก็สาดน้ำมนต์ซะกระจุยแล้วเนมนะ เมื่อกี้ตอนจะลงเม็ดป้าจันพูดว่าไงพอเปิดซองแล้วทำไง
หายใจลึกๆกั้นหายใจไว้
ใช่ขมแมวด้วย
ไอ้ท่านบอกเป่า ดูที่ป้าเก็บให้
ต้องหยอดลงไปเลย
อ้าวหลุมละกี่เม็ด
2 เมตร
ตามนั้น
ระวังเม็ด แม่อย่าพัดแรงเดี๋ยวเมล็ดปลิวอ๋อโอเค เปลี่ยนมุม
ชุดนี้ไม่อยากจะคิดตอนมาดำนาเลยนะ
จัดอีกรอบค่ะป้า
ท่าทาง อ้าวแคะเอ้ย เอาแคลใช่ไหมลูก
เจ๊ไปเตรียมกระถางของเจ๊ข้างหลังค่ะ
นี่เห็นไหมคะรากมันจะเดินอย่างนี้เลย ลูกค้ารับอะไรดีคะ คุณลูกค้าก็ลอกเพื่อนจัง โอ้โห มันก็หมดเลยนะ
ใส่ไปอย่างคนเอาผักครับ ใช่
ตายแล้ว
ป้าไปบอกราคาไง เขารู้อันนี้โลละ300ไงคะ
แม่เอาให้รอดนะแม่นะ
แม่สั่งไว้
เธอแต่เธอโตแล้วนะเธอต้องกลบเอง เหมือนลมกลบ
ปลาดูตามน้ำหนักด้วย
เร็วหางแถววิทยาสาธรแล้วเร็วๆครับ กบกลัวเจ็บอีกแล้วไม่ได้ช่วย
ต้นไม้
อุ้ยลูกค้าพิเศษแบบนี้ให้3ต้นเลย
อะไรจะกระโดดทำไมเหมือนคนอื่น เวลาคนอื่นเขาหยิบอะไรปุ๊บถ้าจะเอาอันตรงข้าม
ดีมากเขาเรียกว่าเล่นมวยรอง
เก็บน้อยนี่ว่ากลบดิลูกกลบ
เบาที่สุดเบาที่สุดเหมือนจับลูกแมว เบาที่สุด
ตะกี้ขยำคอค่ะ
รวบ นี่เด็กๆสังเกตไหมทำไมป้าจันปลูกต้นไม้ไอ้ดอกไม้ไว้บนแคร่ทุกอันเลย เพราะว่าถ้าแมลงมา แมลงจะไปกินดอกไม้ก่อน ที่มันจะมากินผักเรา เพราะงั้นเราต้องหาตัวล่อเป้าให้มันก่อน อร่อยสิอย่างนี้
อันนี้เป็นรอบผู้ปกครองดูงาน
ลงสระแล้วม่วง นี่ม่วงแท้เลยค่ะนี่ม่วง โอ้ เก็บจากใบล่างนะคะ เด็ดแต่ใบล่าง อย่าไปเอาซะยอดเลย เด็ดวนขึ้นวน